สิบสอง บทเรียนต้องสร้างตัวให้เร็ว สำเร็จให้ไว ก่อนที่โอกาสจะหายไปตลอดกาล สวัสดีค่ะดิฉัน บัณฑิตา พานจันทร์ ข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณยังไม่เริ่ม มีอีกหลายล้านคนที่เริ่มไปก่อนคุณแล้ว ในประเทศจีนนะคะ การช้าคือความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะโอกาสไม่ได้รอใคร โอกาสคือของคนที่ลงมือก่อน คุณอาจจะเก่ง แต่ถ้ายังไม่ลุย ก็ไม่มีวันชนะคนที่กล้าเริ่มจำไว้นะคะ โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่มีแผนดีที่สุด แต่จะมอบทุกอย่างให้กับคนที่ลงมือก่อนเท่านั้น ในประเทศจีนคำว่าเร็วไม่ใช่คุณสมบัติ แต่มันคือทางรอดค่ะ เด็กบางคนอายุ สิบห้า แต่เริ่มขายของออนไลน์ อายุ สิบแปด เริ่มมีรายได้แซงพ่อแม่ทั้งบ้าน เพราะในสายตาของคนจีนนะคะ เวลาคือสินทรัพย์ที่ไม่เคยได้เพิ่ม มีแต่ลดลงทุกวัน เขาเลยไม่รอให้เก่ง ไม่รอให้พร้อม ไม่รอให้เข้าใจทุกอย่างก่อนแต่เขาเริ่มแม้ว่าจะยังไม่รู้ เริ่มแม้ว่าจะยังไม่มั่นใจ เพราะพวกเขารู้ว่าโลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่วางแผนเก่งที่สุด แต่จะมอบทุกอย่างให้กับคนที่ลงมือก่อนเสมอค่ะ คุณอาจจะมีแผนที่ฉลาด คุณอาจจะเก่งกว่าคนอื่นหลายคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังนั่งคิดนั่งกลัว ยังไม่ลุกขึ้นเดิน สุดท้ายคุณก็จะแพ้ให้กับคนที่เริ่มวิ่งไปตั้งแต่เมื่อวาน ในปรัชญาจีนนะคะ เขาบอกไว้ว่าน้ำที่นิ่งไม่อาจไหลไปถึงเป้าหมาย และนั่นแหละค่ะคือความจริงที่เจ็บปวดที่สุด เพราะในทุกวันที่คุณยังไม่เริ่ม ก็มีอีกหลายล้านคนที่เริ่มไปก่อนแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มหาเงิน เริ่มลงทุน เริ่มสร้างอนาคตในขณะที่คุณยังแค่คิดว่าจะเริ่มวันไหน จำไว้นะคะ ชีวิตไม่ได้พาเราขึ้นไปตามลำดับ แต่จะเหยียบคนที่ช้า แล้วก็ดันคนที่ลุยให้ขึ้นไปข้างบนดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปให้ไกล อย่ามัวแต่รอ เริ่มเลยนะคะ เพราะถ้าเกิดว่าช้า คุณอาจจะไม่มีที่ยืนเหลือให้เริ่มอีกแล้วก็ได้ ข้อที่สอง อย่ารอให้พร้อม เพราะคุณไม่มีวันพร้อมหรอกค่ะ คนจีนเขารู้ดีว่าคำว่าพร้อม มันก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างของคนที่ยังกลัว พวกเขาเลยเริ่มก่อน แล้วก็พัฒนาระหว่างทาง สร้างความกล้าก่อน แล้วความเก่งจะตามมาทีหลังโลกนี้ให้ที่ยืนกับคนที่กล้าเสี่ยง ไม่ใช่คนที่กล้าฝัน แต่ไม่ขยับตัวทำอะไรเลย หลายคนพังเพราะว่ารอให้พร้อมก่อนที่จะเริ่ม แต่ความจริงก็คือ คุณไม่มีวันพร้อมหรอกค่ะ จะทำธุรกิจก็ต้องรอทุน จะเปลี่ยนชีวิตก็ต้องรอเวลา จะเริ่มต้นใหม่ก็รอความมั่นใจ สุดท้ายรอไปจนหมดพลัง และโอกาสก็ไม่รอคุณอีกเลย คนจีนเขารู้ดีนะคะว่าคำว่าพร้อมก็เป็นเพียงแค่ข้ออ้างของคนที่ยังกลัวพวกเขาเลยไม่เสียเวลาวางแผนอันสวยหรู แต่ใช้ชีวิตแบบเดินไปแล้วก็แก้ไป มีพ่อค้าชาวจีนหลายคนเริ่มจากไม่มีอะไรเลย มีแค่ความกล้า ความลุย แล้วก็ค่อยๆปรับค่อยๆเก่งขึ้น เพราะพวกเขารู้ว่าการกล้าเริ่มสำคัญกว่าการรอให้เก่ง ในปรัชญาชาวจีนเขาบอกไว้ว่า ฝนไม่ได้รอให้เมฆพร้อมถึงจะตก ฉันใดก็ฉันนั้นนะคะ ความสำเร็จก็ไม่เคยรอให้คุณสมบูรณ์แบบก่อนถึงจะอนุญาตให้เริ่มเดินคนส่วนใหญ่พ่ายแพ้ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะกลัวว่าจะยังไม่ดีพอ แต่ขอถามหน่อยนะคะ คุณจะดีพอได้ยังไง ถ้าเกิดคุณยังไม่เริ่มที่จะฝึก ความเก่งไม่ได้มาตอนที่คุณคิด แต่มาตอนที่คุณลงมือทำ โลกนี้ให้ที่ยืนกับคนที่กล้าเสี่ยง ไม่ใช่คนที่กล้าฝัน แต่ไม่กล้าขยับ ถ้าคุณยังรอให้ทุกอย่างลงตัว คุณอาจจะต้องรอไปจนวันตาย แต่ถ้าคุณลุกขึ้นในตอนนี้นะคะ แม้ว่าจะยังกลัว คุณก็เข้าใกล้ความสำเร็จมากกว่าคนที่ยังนั่งรอความมั่นใจอยู่เฉยๆแล้วค่ะ เริ่มก่อนแล้วเก่งทีหลังนี่แหละคือเส้นทางจริงของคนที่สำเร็จแบบคนจีน อย่ารอให้พร้อมนะคะ เพราะว่าโลกนี้ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่เอาแต่รอ ข้อสาม ความสำเร็จไม่เคยใจดี มันเลือกข้างคนที่เอาจริงเท่านั้น ในจีนนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณพลาดโอกาสหนึ่งไป มันอาจจะไม่มีวันกลับมาอีกก็ได้ คนจีนก็เลยไม่เคยปล่อยโอกาสให้หลุดมือไป ไม่ลังเลไม่รีรอ เพราะรู้ว่าทุกครั้งที่ช้า ก็มีคนแซงไปแล้วเสมอ อย่าหลงคิดว่าโลกนี้จะมีที่ว่างไว้รอคุณเสมอนะคะ ความสำเร็จไม่ใช่แม่พระ ไม่ใช่สิ่งที่มีไว้แจกฟรีให้กับทุกคน แต่มันเลือกร่วมทางเฉพาะกับคนที่เอาจริงเท่านั้น คุณอาจจะมีฝันใหญ่เท่าฟ้า แต่ถ้าไม่ลุกขึ้นมาทำ ฝันนั้นก็ไร้น้ำหนัก เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ โลกไม่ได้ถามว่าคุณอยากได้แค่ไหน แต่ถามว่าคุณลงมือมากพอหรือยัง ในประเทศจีนนะคะ ทุกอย่างคือการแข่งขัน โอกาสดีๆ มาไว และก็หายไปไวยิ่งกว่า ตำแหน่งงานดีๆ ก็มีคนรอจ้องแย่งเป็นแสน ลูกค้าดีๆ ก็มีคนยอมขาดทุนเพื่อแย่งชิง ทุนเรียนต่อดีๆ ก็มักจะมาพร้อมเงื่อนไขที่ใครเร็วกว่า ใครกล้ากว่าก็ได้ไป ในปรัชญาจีนนะคะ เขาสอนไว้ว่า หากไม่ยึดดินแดนตอนฟ้ายังมืด ก็อย่าหวังว่าจะได้อะไรเมื่อฟ้าสว่าง ซึ่งแปลว่าโอกาสมักจะมาพร้อมความไม่แน่นอน และคนที่จะได้ไปก็คือจะต้องลงมือทันทีนะคะ ไม่ใช่มัวแต่ลังเล คนจีนไม่ได้ใจดีแม้แต่กับตัวเอง พวกเขารู้ว่าถ้าเกิดว่าช้าแม้แต่ก้าวเดียว ก็เท่ากับตกรถทั้งขบวน เพราะทุกครั้งที่คุณลังเล มีคนแซงหน้าคุณไปหนึ่งก้าว และทุกครั้งที่คุณรีรอ โอกาสที่เคยอยู่ตรงหน้า ก็จะเดินหายไปและก็ไม่หวนกลับมา ความสำเร็จไม่เคยใจดีนะคะ มันไม่เคยมองเห็นคนที่ยังไม่เอาจริง และมันก็ไม่เคยให้รางวัลกับคนที่พูดเยอะ แต่ทำอะไรไม่ได้เลย ดังนั้นค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสำเร็จ อย่าหวังให้โชคดีตกใส่ อย่าหวังว่าใครจะมาช่วยดึง จงลงมือ จงเอาจริง เพราะว่าในเกมชีวิตนี้ คนที่ลุยก่อน กล้าก่อน เอาจริงก่อนเท่านั้นที่จะได้ไปต่อ ข้อสี่ ชีวิตไม่มีปุ่มย้อนกลับ มีแต่ปุ่มพลาดแล้วก็ตกรอบค่ะ ไม่มีทางลัด ไม่มีเวลากลับไปแก้เกม ถ้าเกิดว่าคุณรอจนแก่ รอจนหมดไฟ คุณอาจจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อมาเสียใจว่า ทำไมฉันไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้ คุณอาจจะคิดว่ายังมีเวลา ยังเริ่มใหม่ได้ แต่ในโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ ทุกครั้งที่คุณรอ โอกาสก็กำลังหายไปทีละนิด ชีวิตไม่ใช่เกมที่คุณจะกดเริ่มใหม่ แล้วเริ่มตรงจุดเดิมได้ มันไม่มีปุ่มย้อนกลับ ไม่มีปุ่มรีเซ็ต มีแต่ปุ่มเดียวเท่านั้นก็คือพลาดแล้วตกรอบ ในประเทศจีนนะคะ เด็กหลายคนอายุไม่ถึง ยี่สิบ แต่มีธุรกิจเป็นของตัวเอง เพราะว่าพวกเขา ไม่รอให้โลกหยิบอะไรให้ แต่รีบคว้ารีบลอง รีบล้ม แล้วก็รีบลุก พวกเขารู้ดีนะคะว่าถ้าเริ่มช้าแม้แต่วินาทีเดียว อาจจะหมายถึงการถูกทิ้งไว้ข้างหลังทั้งชีวิต ในปรัชญาจีนสอนไว้ว่า การปลูกต้นไม้ที่ดีที่สุดก็คือเมื่อสิบปีก่อน รองลงมาก็คือวันนี้ จำไว้นะคะว่าชีวิตไม่มีทางลัด ไม่มีเวลาที่จะทบทวนให้คุณกลับไปแก้ไขบทเรียน มีแต่ผลลัพธ์ที่คุณต้องแบกรับจากสิ่งที่คุณไม่กล้าทำตั้งแต่เมื่อวาน และความเจ็บปวดที่สุดในชีวิตก็ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือการหันกลับมาแล้วพูดว่า รู้อย่างนี้เริ่มให้เร็วกว่านี้ก็คงดี อย่ารอจนแก่นะคะ อย่ารอจนหมดไฟ อย่ารอจนสายเกินไป เพราะความฝันก็จะกลายเป็นภาระ และพลังก็จะค่อยๆหมดไป คุณไม่จำเป็นต้องพร้อม แต่คุณต้องเริ่ม เพราะถ้าคุณไม่เริ่มวันนี้ พรุ่งนี้คุณก็จะเสียใจที่ไม่ได้ทำ ข้อห้า บ้านจนไม่ใช่ข้ออ้าง แต่มันเป็นแรงผลักให้เราต้องรวยเร็ว ในครอบครัวชาวจีนนะคะ พ่อแม่มักจะสอนลูกว่า เรามีสิทธิ์จนแค่รุ่นนี้ รุ่นลูกจะต้องจบวงจรนี้ให้ได้ เด็กจีนก็เลยโตมากับความคิดที่ว่าต้องรวยให้เร็ว ต้องสำเร็จให้ไว เพราะข้างหลังคือครอบครัวที่รอพึ่งพา ไม่ใช่รอคำขอโทษ ในครอบครัวของคนจีนนะคะ ไม่มีพื้นที่ให้ใช้คำว่าจนมาเป็นข้ออ้าง มีแต่เอาคำว่าจนมาเป็นแรงผลักดันที่จะต้องทำให้เร็ว ลุยให้ไวกว่าคนอื่น เพราะพ่อแม่เขาไม่เคยคิดจะยกความจนให้ลูกสืบทอด แต่จะสอนลูกเสมอว่ารุ่นนี้ลำบากได้ แต่รุ่นลูกห้ามลำบากต่อ ในปรัชญาชาวจีนนะคะ จึงฝังอยู่ในหัวของลูกตั้งแต่เล็กว่า เรามีสิทธิ์เกิดมาจน แต่ไม่มีสิทธิ์ตายไปแบบไม่มีอะไรเลย เพราะทุกวันที่ล่าช้าคืออีกวันที่ครอบครัวยังต้องแบกภาระ ทุกวันที่ยังไม่เริ่มก็คืออีกวันที่พ่อแม่ต้องก้มหน้าก้มตาอดทน ในหัวของเด็กจีนไม่มีความฝันที่หรูหราสวยงาม มีแต่แรงกดดันที่บอกว่าจะต้องสำเร็จให้เร็วที่สุด เพื่อปลดหนี้ให้ที่บ้านนี้โดยเร็วที่สุด และเพราะเหตุผลเดียว ข้างหลังพวกเขาไม่ใช่แค่ตัวเอง แต่คือพ่อแม่ที่เหนื่อยล้า พี่น้องที่ยังเรียนไม่จบ ญาติญาติที่ยังฝากความหวังไว้ พวกเขาไม่มีเวลาเสียใจกับอดีต เพราะว่าภารกิจเดียวก็คือต้องสร้างอนาคตให้เร็วที่สุด ในขณะที่ใครหลายคนมัวแต่โทษต้นทุนชีวิต แต่คนจีนจำนวนมากนะคะ กลับเปลี่ยนความจนให้กลายเป็นแรงพุ่งชน ถ้าเกิดมาจนแล้วยังยืนอยู่นิ่งๆไม่ทำอะไรเลย ชีวิตก็จะยิ่งแย่ แต่ถ้าจนแล้วลุกทำอะไรบางอย่าง ลุกแล้ววิ่งไปเลยค่ะ ชีวิตก็จะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเกิดมาในบ้านที่ไม่มีอะไร นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่โคตรทรงพลัง แค่คุณต้องเลิกใช้มันมาเป็นข้ออ้าง แล้วก็เปลี่ยนให้มันเป็นเชื้อไฟ รวยให้เร็ว สำเร็จให้ไว เพราะว่าคนข้างหลังคุณ เขาไม่ได้รอคำอธิบาย เขารอความเปลี่ยนแปลงจากคุณอยู่นะคะ ข้อที่หก โอกาสมีวันหมดอายุ คุณจะต้องคว้าก่อนที่มันจะหายไป อย่าคิดว่าโอกาสจะเข้ามาเรื่อยๆ มันเหมือนกับรถไฟที่จอดแค่ครั้งเดียว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ขึ้น คนอื่นก็จะขึ้นแทน และคุณก็จะได้แต่มองมันผ่านไปพร้อมกับความรู้สึกเสียดายทั้งชีวิต มีคำนึงนะคะที่คนจีนเขาสอนลูกหลานเสมอว่า จังหวะที่ดีมาช้าเท่ากับไม่มี เพราะพวกเขารู้ดีว่าโอกาสนั้นมีชีวิต มันเคลื่อนไหว มันเปลี่ยนทิศทาง และก็มันไม่เคยอยู่กับใครได้นาน เหมือนกับรถไฟที่จอดแค่ชั่วครู่ ใครขึ้นทันก็ได้ไปต่อ ใครลังเลก็ได้แต่มองมันจากไปอย่างไม่มีวันย้อนกลับ อย่าคิดว่าโอกาสจะวนกลับมานะคะ เพราะโลกนี้ไม่ได้ใจดีขนาดนั้น คนที่เคยได้ทุน คนที่เคยได้โอกาสเข้าทำงานในที่ดีๆ คนที่เคยได้ลูกค้าดีๆ ถ้าเขาพลาดเพราะว่ามัวลังเล สิ่งเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอดีตที่พูดที่ไรก็ปวดใจทุกทีนะคะ ในประเทศจีน คนรุ่นใหม่ไม่เคยคิดว่าเดี๋ยวค่อยทำ แต่คิดแค่ว่าต้องรีบทำก่อนที่คนอื่นจะทำ เพราะพวกเขาเห็นกับตาว่าใครเร็วกว่าคนนั้นชนะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบเข้ามหาวิทยาลัย การคว้างานดีๆ หรือแม้แต่โอกาสเล็กๆ อย่างการได้เจอลูกค้าหนึ่งคน ทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดพลาดก็อาจจะไม่มีรอบสอง โอกาสมันไม่ใช่แค่ของหายาก แต่มันหมดอายุโดยที่คุณไม่รู้ตัว พลาดหนึ่งครั้งคุณอาจจะต้องรออีกหลายปี หรืออาจจะไม่มีทางได้โอกาสแบบนั้นอีกเลยตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ามัวแต่คิด อย่ามัวแต่ชั่งน้ำหนัก เพราะระหว่างที่คุณกำลังคิดว่าดีไหม คนอื่นเขาก็กำลังทำไปแล้ว แล้วก็ขึ้นรถไฟคันนั้นไปโดยที่ไม่เหลียวหลังมองคุณเลย จงรีบคว้า รีบลุย รีบกล้าทำ ก่อนที่สิ่งที่คุณอยากได้ มันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่พูดที่ไรก็น้ำตาซึมทุกครั้ง ข้อเจ็ด อย่าคิดเยอะจนไม่ได้ทำ เพราะว่าคนที่คิดน้อย แต่พวกเขาอยู่ข้างหน้าไปแล้วค่ะ คนจีนจะไม่เสียเวลาถามว่าดีไหม แต่ถามว่าทำยังไงให้เริ่มได้ทันที คิดให้น้อยลง ลุยให้มากขึ้น นั่นแหละคือสูตรสำเร็จ คุณอาจจะไม่มั่นใจ แต่ขอให้มั่นคงในความพยายามนะคะ มันจะพาคุณรอดได้อย่างแน่นอน หลายคนพังเพราะว่าคิดเยอะเกินไป กลัวไปหมด คิดทุกอย่าง เผื่อทุกอย่าง แต่สุดท้ายก็ไม่ทำอะไรเลย ในขณะที่บางคนไม่ได้คิดรอบด้าน ไม่ได้มีคำตอบทุกข้อ แต่เขาเริ่มทำทันที แล้วก็ค่อยปรับ ค่อยเรียนรู้ ค่อยเก่งขึ้นระหว่างทาง และนั่นแหละค่ะ เขาถึงได้อยู่ข้างหน้าคุณโดยที่ไม่ต้องอธิบายใดๆ คนจีนไม่เสียเวลาถามว่ามัน work ไหม แต่ถามว่าฉันจะเริ่มยังไงให้เร็วที่สุด พวกเขาเข้าใจดีนะคะว่าความสำเร็จไม่ได้รอให้คุณคิดเสร็จ แต่มันจะมอบให้กับคนที่กล้าเริ่ม แม้ยังไม่มีทุกคำตอบในใจ ในวัฒนธรรมจีน มีคำหนึ่งที่ได้ยินบ่อยมากก็คือ ลงมือก่อน แล้วปัญหาจะสอนเอง เพราะความรู้หลายอย่างคุณก็จะไม่มีวันได้จากการนั่งคิด แต่จะได้ก็ต่อเมื่อคุณกล้าลงมือแล้วก็เผชิญหน้ากับความจริงตรงหน้า ใช่ค่ะ คุณอาจจะยังไม่มั่นใจ แต่ในโลกนี้ไม่มีใครมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรก สิ่งที่คุณต้องมีไม่ใช่ความมั่นใจ แต่มันคือความมั่นคงในความพยายาม ล้มแล้วก็ลุก ผิดก็แก้ไข พลาดก็เรียนรู้ แล้ววันหนึ่งคุณจะเก่งจนคนที่เคยลังเลกับคุณต้องหันกลับมามอง เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าติดกับดักของคำว่าคิดให้รอบคอบ จนกลายเป็นไม่ได้เริ่มสักที จงคิดให้น้อยลง ลุยให้มากขึ้น เพราะว่าบางทีแค่กล้าเริ่มก่อนคนอื่น คุณก็ทิ้งห่างพวกที่ยังคิดไม่ตกได้ไกลแล้วค่ะ ข้อแปด คนสำเร็จไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่ไม่หยุดเดิน ในประเทศจีนนะคะ เด็กหลายคนไม่ได้ฉลาดที่สุด แต่พวกเขามีความมุ่งมั่นแบบที่ไม่มีวันหมด พวกเขาทำต่อแม้ว่าจะล้ม พวกเขาลุยต่อแม้ว่าจะกลัว และนั่นเลยค่ะ คือเหตุผลที่เขากลายเป็นผู้นำในรุ่น อย่าเข้าใจผิดนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่เรียนเก่ง พูดเก่ง หรือว่ามีพรสวรรค์ตั้งแต่เกิด แต่คือคนที่ล้มแล้วลุก ลุกแล้วก็เดิน เดินแล้วก็ไม่หยุด คนที่ไม่ว่าจะเจออะไรก็ยังเลือกที่จะไปต่อ แม้ว่าจะไม่มีใครเห็น แม้ว่าจะไม่มีใครเชื่อ ในประเทศจีนนะคะ เด็กหลายคนไม่ได้เริ่มต้นจากอะไรที่พิเศษ เขาอาจจะสอบตกซ้ำๆ เขาอาจจะเคยขายของแล้วขาดทุน แต่สิ่งที่เขามีก็คือความมุ่งมั่นแบบที่ไม่มีวันหมด เขาไม่ได้รอแรงบันดาลใจ แต่ฝืนใจทำแม้ว่าจะไม่อยากทำ เขาไม่ได้รอให้รู้สึกเก่ง แต่เริ่มก่อน แล้วก็ค่อยเก่งระหว่างทาง ในปรัชญาชาวจีนเขาสอนไว้ว่า แม่น้ำที่ไหลต่อเนื่อง ทะลุผ่านได้แม้แต่หินที่แข็งที่สุด ความสำเร็จไม่ได้ต้องการคนที่พุ่งเร็วที่สุด แต่มันเลือกอยู่ข้างคนที่ไม่หยุดเดิน คนที่ยอมให้ความพยายามพาตัวเองไปไกล แม้ว่าจะต้องเดินช้า แม้ว่าจะต้องเหนื่อย แม้ว่าจะต้องฝืนทุกวัน คุณไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดหรอกค่ะ แค่ต้องไม่ยอมแพ้เหมือนที่เด็กจีนจำนวนมากทำได้ พวกเขาไม่ได้ใช้พรสวรรค์เอาชนะคนอื่น แต่ใช้ความภาคเพียรเอาชนะตัวเองในทุกวัน แล้ววันหนึ่งในวันที่ทุกคนหยุด พวกเขาก็ยังเดิน พวกเขาจึงยืนอยู่ในจุดที่คนอื่นต้องเงยหน้ามอง ไม่ใช่เพราะว่าเขาโชคดีนะคะ แต่เพราะว่าเขาไม่เคยหยุดเดินเลยแม้แต่วันเดียว ข้อเก้า ถ้าจะเหนื่อยก็ขอให้เหนื่อยตอนสร้าง ไม่ใช่ตอนเสียใจ จงเหนื่อยกับการลุยในวันนี้ดีกว่าเหนื่อยกับการอธิบายว่าทำไมถึงยังไม่มีอะไรเลย คุณอาจจะต้องอดทน อดหลับอดนอน แต่นั่นแหละค่ะ คือราคาของคำว่าสำเร็จ จ่ายมันตอนนี้นะคะ ก่อนที่วันหนึ่งจะไม่มีเงินพอจ่ายมันอีก ไม่มีใครรอดพ้นจากความเหนื่อยได้หรอกนะคะ แต่คุณเลือกได้ว่าจะเหนื่อยเพื่อลงมือสร้างอนาคต หรือว่าจะเหนื่อยกับการอธิบายให้คนอื่นฟังว่าทำไมโตป่านนี้แล้วถึงยังไม่มีอะไรเลย ในวัฒนธรรมจีน เด็กหลายคนโตมากับคำพูดหนึ่งที่ฝังใจก็คือ เจ็บวันนี้ดีกว่าเจ็บทั้งชีวิต พวกเขายอมอดนอนเพื่อสอบติด ยอมลุยงานหนักเพื่อเก็บเงิน ยอมล้มเหลวซ้ำๆเพื่อหาโอกาสที่พ่อแม่ไม่เคยมี เพราะพวกเขารู้ว่าความเหนื่อยในตอนสร้างมันมีวันจบ แต่ความเสียใจที่ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลย มันจะเจ็บไปจนวันตาย คุณอาจจะต้องตื่นเช้านอนดึก อาจจะต้องอดเที่ยว อดซื้อของ อดสนุก แต่ทุกหยดเหงื่อที่คุณยอมแลกในวันนี้ มันคือราคาของคำว่าสำเร็จ และขอให้จำไว้นะคะ ราคานี้จ่ายได้แค่ตอนที่คุณยังมีแรง มีไฟ เพราะเมื่อวันหนึ่งคุณหมดแรงแล้ว ต่อให้คุณอยากจ่ายเท่าไหร่ มันก็ไม่มีโอกาสให้ซื้ออีกแล้วค่ะ ในปรัชญาชาวจีนได้บอกเอาไว้ว่า คนที่ขยันตอนหนุ่มสาว ก็จะได้พักตอนแก่ แต่คนที่สบายตอนหนุ่มสาวก็จะได้ใช้ชีวิตลำบากในตอนแก่ และคุณจะเลือกแบบไหนคะ เหนื่อยตอนสร้าง หรือว่าต้องมาทรมานตอนเสียใจ เหนื่อยวันนี้เพื่อที่จะไม่ต้องอธิบายอะไรกับใครในวันหน้า เหนื่อยตอนนี้เพื่อที่จะได้พูดเต็มปากในวันหนึ่งว่า ฉันลำบากมา แต่ฉันไม่เสียใจเลยแม้แต่วินาทีเดียว ข้อสิบ อย่ากลัวความเสี่ยง เพราะว่าไม่มีอะไรปลอดภัยไปกว่าการไม่มีอะไรเลย คนจีนเขายอมเสี่ยง ยอมเจ็บ ยอมล้ม เพราะเขารู้นะคะว่าความปลอดภัยที่แท้จริง คือการมีตัวเลือกในชีวิต และคุณจะไม่มีทางมีทางเลือกเลย ถ้าไม่เริ่มสร้างอะไรสักอย่าง คุณอาจจะคิดว่าการไม่เสี่ยงคือความปลอดภัยใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันคือกับดักเงียบๆ ที่ค่อยๆขโมยทั้งชีวิตของคุณไปทีละนิด คนจีนรู้เรื่องนี้ดีนะคะ พวกเขายอมเจ็บ ยอมล้ม ยอมพลาด พอรู้ว่าความกลัวไม่เคยพาใครไปไหน แต่มันจะดึงคุณให้อยู่ที่เดิม จนวันหนึ่งคุณไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะฝัน ในสังคมจีนความปลอดภัยที่แท้จริงไม่ใช่การอยู่เฉยๆ แต่มันคือการมีตัวเลือกในชีวิต มีเงินพอที่จะเลือกไม่ทำงานที่เกลียด มีโอกาสพอที่จะเลือกไม่อยู่กับคนที่ไม่ให้เกียรติ มีความรู้พอที่จะเลือกสร้างทางเดินของตัวเอง ไม่ใช่รอให้ใครมาปูทางให้ และคุณก็จะไม่มีตัวเลือกใดๆ ถ้าคุณไม่เคยเริ่มสร้างอะไรเลย เพราะคนที่กลัวเสี่ยงมากที่สุดในวันนี้ ก็จะกลายเป็นคนที่เสี่ยงที่สุดในอนาคต เสี่ยงที่จะไม่มีเงิน เสี่ยงที่จะไม่มีที่ไป เสี่ยงที่ไม่มีทางเลือก มีปรัชญาชาวจีนนะคะ เขาบอกไว้ว่าการไม่กล้าเดินหน้าหนึ่งก้าวอาจจะทำให้คุณติดอยู่ในจุดเดิมไปทั้งชีวิต และมันก็คือความจริงที่เจ็บปวดมากค่ะ เพราะว่าหลายคนยอมใช้ชีวิตทั้งชีวิตใน comfort zone ที่ไม่ได้มีความสุข เพียงเพราะว่ากลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวความเสี่ยง แต่ลืมไปว่าการอยู่แบบไม่มีอะไรเลยต่างหากที่อันตรายที่สุด คนจีนจึงกล้าลงมือนะคะ แม้ว่าจะยังไม่มีแผนที่ชัดเจน กล้าขายของแม้ไม่รู้ว่าจะขาดทุนไหม กล้าลงทุนแม้ว่าจะไม่มีใครรับประกันว่าจะสำเร็จ เพราะพวกเขารู้นะคะว่าการลงมือในวันนี้ คือการซื้อตั๋วสำหรับทางเลือกในอนาคต อย่ากลัวความเสี่ยงค่ะ แต่จงกลัวการไม่มีอะไรให้เลือกเลย เพราะนั่นไม่ใช่ความปลอดภัย แต่มันคือความจนรูปแบบหนึ่งที่ทรมานอย่างเงียบๆและก็ยาวนานที่สุด ข้อ สิบเอ็ด ถ้าคุณไม่รีบสำเร็จ คุณก็จะต้องยอมรับชีวิตที่เหลือด้วยความจำใจ ชีวิตมันคือเส้นตรง ไม่มี rerun ไม่มี reset ถ้าเกิดว่าคุณไม่ลุยในตอนนี้นะคะ อีกไม่กี่ปีข้างหน้า คุณอาจจะต้องทนดูคนอื่นสำเร็จ ในขณะที่คุณต้องบอกกับตัวเองว่ามันสายเกินไป ชีวิตไม่ใช่วงกลมที่จะย้อนกลับมาเริ่มใหม่ได้ แต่มันคือเส้นตรงที่เดินไปข้างหน้าอย่างเดียว และก็ไม่มีวันถอยหลังกลับ คุณจะไม่มีวันได้กลับมาเป็นวัยรุ่นอีกครั้ง ไม่มีวันได้มีแรงลุกมาสู้แบบตอนนี้อีกแล้ว และถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบสำเร็จตอนที่ยังมีแรง ยังมีไฟ อีกไม่กี่ปีข้างหน้านะคะ คุณอาจจะต้องนั่งมองคนอื่นไปไกล ในขณะที่คุณต้องพูดกับตัวเองว่าทำไมฉันไม่เริ่มให้เร็วกว่านี้ตอนที่ยังมีโอกาส ในประเทศจีนค่ะ เด็กอายุ สิบหก หลายคน มีเป้าหมายชัดว่า บางคนจะเก็บเงินซื้อหุ้น บางคนจะเปิดร้านออนไลน์ เพราะพวกเขารู้นะคะว่ายิ่งช้าเท่าไหร่ พื้นที่ที่จะให้ประสบความสำเร็จก็ยิ่งแคบลง โอกาสมันไม่ได้มาตลอดชีวิต แต่มาเฉพาะช่วงที่คุณยังมีพลังพอที่จะคว้ามันไว้ ปรัชญาชาวจีนได้บอกไว้ว่า หากไม่เร่งมือก่อนที่แสงอาทิตย์ลับฟ้า ก็อย่าหวังที่จะได้เห็นความรุ่งเรือง ชีวิตมันสั้นกว่าที่คุณคิดนะคะ คุณอาจจะใช้เวลาตอนวัยรุ่นเพื่อหลีกเลี่ยงความลำบาก แต่ต้องใช้เวลาที่เหลือเพื่อทนอยู่กับความลำบากแบบไม่มีสิทธิ์เลือก เพราะคนที่ไม่รีบสำเร็จ ไม่มีวันมีสิทธิ์เลือก ไม่มีสิทธิ์เลือกงาน ไม่มีสิทธิ์เลือกชีวิต ต้องยอมทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ต้องยอมอยู่ในที่ที่ไม่อยากอยู่ แล้วก็ต้องบอกตัวเองทุกวันว่า นี่แหละผลลัพธ์ของการไม่เริ่มให้เร็วพอ อย่าปล่อยให้ชีวิตทั้งชีวิตต้องใช้คำว่าจำใจนำทางนะคะ จงรีบลุกขึ้น รีบลุย รีบสร้าง เพราะชีวิตที่ดีมันไม่เคยรอคนที่ช้า แต่มันเป็นรางวัลของคนที่รู้ว่า ถ้าฉันไม่รีบสำเร็จในตอนนี้ ฉันอาจจะไม่มีวันได้เริ่มใหม่อีกเลยก็ได้ ข้อ สิบสอง อย่ารอให้โลกนี้มาบอกกับคุณว่าคุณคู่ควร จงลงมือก่อนที่ใครจะเชื่อในตัวคุณ โลกนี้ไม่เคยเชื่อในคนธรรมดานะคะ จนกว่าคนนั้นจะสร้างสิ่งที่ไม่ธรรมดาขึ้นมา คุณจะต้องสร้างตัวเองให้เร็ว สำเร็จให้ไว เพราะว่าไม่มีใครรอคุณ ไม่มีใครหยุดเวลาให้ และโอกาสที่ดีที่สุดก็คือโอกาสที่คุณสร้างเองในวันนี้ โลกนี้ไม่เคยให้เครดิตกับคนธรรมดา จนกว่าคนนั้นจะสร้างสิ่งที่ไม่ธรรมดาขึ้นมา ถ้าคุณรอให้คนอื่นมาเห็นค่า รอให้คนอื่นเชื่อ รอให้ใครมาอนุมัติความฝันของคุณ คุณก็จะรอไปจนแก่แล้วก็พบว่าไม่มีใครเคยสนใจคุณเลยตั้งแต่แรก ในประเทศจีนนะคะ เด็กหลายคนไม่ได้โตมากับคำว่าเธอเก่งนะ ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีใครบอกว่าเขาทำได้ดี แต่เขาทำค่ะ ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาลุย แม้ว่าจะไม่ได้มีเสียงเชียร์ แม้ว่าจะไม่มีใครสนับสนุน เพราะเขารู้นะคะว่าถ้ารอให้โลกยืนยันว่าตัวเองคู่ควร ก็จะไม่มีวันได้เริ่ม ในปรัชญาชาวจีนเขาบอกไว้ว่า แสงเทียนไม่ต้องขออนุญาตฟ้าก็สว่างได้ในความมืด เช่นเดียวกับคุณค่ะ ไม่ต้องรอให้ใครมาอนุญาตให้คุณลุกขึ้นสู้ ไม่ต้องรอให้ใครมากดไลค์ก่อนถึงจะกล้าทำ เพราะคุณมีสิทธิ์ที่จะลุกขึ้นตั้งแต่ยังไม่มีใครเชื่อ แล้ววันหนึ่ง ทุกคนจะต้องหันกลับมายอมรับโดยที่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ คนสำเร็จเพราะว่าพวกเขาไม่รอ ไม่รอความเชื่อ ไม่รอความหวังดี ไม่รอความเข้าใจ แต่สร้างเส้นทางของตัวเองแล้วก็เดินมันให้สุด คุณต้องสร้างตัวให้เร็วที่สุด สำเร็จให้ไวที่สุด เพราะว่าไม่มีใครหยุดเวลาให้ ไม่มีใครชะลอโลกไว้ให้คุณทัน และโอกาสที่ดีที่สุด มันไม่เคยลอยมาจากไหน แต่มันถูกสร้างด้วยมือของคุณเอง ในวันที่ไม่มีใครเห็น ในวันที่ไม่มีใครเชื่อ ในวันที่คุณยังดูธรรมดา อย่ารอให้โลกยืนยันว่าคุณคู่ควร เพราะว่าถ้าคุณกล้าพอที่จะลงมือ โลกก็จะไม่มีวันปฏิเสธคุณได้ค่ะ สุดท้ายนี้อยากจะบอกนะคะว่าไม่มีใครที่แก่เกินเริ่ม แต่ทุกวันคือวันที่คุณแก่ขึ้น อย่าปล่อยให้เวลาเป็นศัตรู อย่าให้โอกาสเป็นของคนอื่น จงรีบสร้างตัว รีบสำเร็จก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป และถ้าเกิดว่าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เมย์จะลงในทุกวันนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะนะ